สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้มาแหมแล้วเจ้ากับครัวสะเวิ้ง วันนี้เมนูตี้อยากแนะนำเมนูแรกคือผัดผักกระสังนะเจ้า ตี้เฮาเกยอู้ว่าเฮาจะเอามาผัดน้ำมันหอย อันนี้เก็บมาจากกระบะตี้ปลูกตี้หลังบ้านเลยนะเจ้า แล้วนี่เป๋นไข่เจียว แล้วก็น้ำพริกเฮามาแล้วเจ้านี่ น้ำพริก อันนี้เป๋นน้ำพริกกากหมูเจ อันนี้เป๋นน้ำพริกแจ่วบองเจเจ้า เฮามากิ๋นไข่ตวยก็เลยเป๋นมังสวิรัติ อันนี้เฮาผัดใส่น้ำมันหอยเห็ดหอมนะเจ้า กับเต้าเจี้ยวเจ เดี๋ยวเฮาลองมากิ๋นน้ำพริกกากหมูเจก่อนนะเจ้า เดี๋ยวจะไว้คนละเพิกเน่อเปื้อน ถ้ามันลำ เดี๋ยวจะซื้อมาแหม เพราะว่ามันง่ายดีเจ้า เดี๋ยวจะได้ออกไปหาลูกค้าก็เลยอันเยียะกับข้าวง่ายๆ ถ้ามันโอเคเฮาก็จะได้ เหมาะเจ้า โอ้ สงสัยต้องได้อุดหนุนเปิ้นเพิ่ม ซื้อในช้อปปี้ดีเจ้า ง่ายดี ขี้คร้านออกไปตังนอกตวยอีกแล้วเนาะ และนี่เป๋นน้ำพริกแจ่วบองเจ หันก่อเปื้อนๆ เดี๋ยวนี้มันบ่ใจ้หากิ๋นยากแล้วนะ หากิ๋นง่ายมาก แต่ว่ามีน้ำพริกต๋าแดงกับน้ำพริกฮ้ามาอยู่นะเจ้า แต่ว่าวันนี้กิ๋นสองน้ำพริกนี้ก่อนเนอะ เหมาะอยู่ น้ำมะพร้าวเจ้า เมื่อเจ๊า วันนี้ไหว้พระ นี่ เอาใส่สองเพิกนะเจ้า ไว้นี่เนาะ นี่ก็เสิร์ชเข้าไปมันก็จะเห็นนะเจ้า ว่าเป๋นอันน้ำพริกเจนี่ เฮาก็มากวนสุนกับข้าวจะอี้เจ้า ง่ายๆ ข้าวฮ้อนๆ นี่เผิกนี้เป๋นกากหมู เผิกนี้เป๋นแจ่วบอง ประหยัดเวลาตวยเจ้า ขี้คร้านหุงข้าวก็อัน ซื้อข้าวนึ่งหน้าบ้าน ได้เจ้า รสชาติ เผ็ด แซ่บ นี่ แนะนำเปื้อนนี่นะ ผักกระสังนะ ถ้ามีบ่ดีไปถอนขว้างเน่อ เอาแผ่ เอา ก็เอาขยายปลูก แล้วก็ตัดมากิ๋นเจ้า เหมาะ มันจะกรอบๆ ขมๆ กิ๋นแล้วมันจะฮู้เลยเจ้าว่าเป๋นผักกระสัง กลิ่นมันจะบ่เหมือนผัก มันเป๋นยาอยู่นะเปื้อน เขามีกากหมู แต่เป๋นกากหมูเจเจ้า บ่ใจ้ของแต๊ กิ๋นได้สบายใจ๋ ลำเจ้า เดี๋ยวจะซื้อมาไว้แหม เหมาะ นี่เจ้า ก็อันก้านผักกระสังนี่ นิ่มกรอบ บ่เคี้ยว เคี้ยวง่าย ไข่เจียว เด็ด ไข่ต้มเฮาก็มีนะเจ้า ทีนี้เฮาอยากกิ๋นไข่เจียว กิ๋นไข่เจียวก่อน ลำเปื้อนเหมาะ น้ำพริกเหมาะขนาดเลย กิ๋นมังเนี่ยเจ้า เฮาบ่จ๋ำเป๋นต้องกิ๋นตวยคนอื่น เอาตี้เฮาสะดวก กิ๋นมื้อเดียวก็ได้ แต่ว่าของ <coughs> ครัวสะเบิ้งนี่ทำมาเป๋น 10 ปี๋แล้ว วันพระ วันเกิด แล้วก็อันเทศกาลเข้าพรรษา ขาดบ่ได้เลย ก็ทำให้มีความสุข ทำให้สุขใจ๋อะ ก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา คนดีๆ เข้ามาในชีวิตเนาะ สั่งสมความดีกั๋น กิ๋นกั๋นแหมมื้อนึ่งเจ้า เอ้ย แหมมื้อนึ่งวะ <laughs> แหมจ้อน ก่อนตี้จะลาไปกิ๋นแบบมุมมามนะเจ้าเปื้อนๆ เด็ด บ่ลืมนะเจ้า ผักกระสัง มีตี้บ้านบ่ได้ลกขว้างเน่อ เอามาผัดจะเอ๊ะ เด็ด บ๊ายบายเจ้า